คุณสามีพันล้านบทที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้จัดการของ บี เอ เอ็ม กรุ๊ป เมื่อนึกได้ว่าตัวเองกำลังจะรวยรีดเดอร์เศรษฐีชื่นชอบผลงานของเธอและให้ของขวัญกับเธอมากมายรายรับเดือนถัดไปของเธอยิ่งทำให้สายตาเธอเปล่งประกาย เทวิกาพูดกับยศพัฒน์อย่างใจกว้างพี่พัฒน์ฉันตัดสินใจจะให้รางวัลกับพี่รอฉันได้รับเงินเดือนเดือนหน้าจากรีดเดอร์ก่อนหลังจากฉันได้รับเงินเดือนก็โอนโตฉันจะมอบของรางวัลให้พี่ซื้อเสื้อผ้าซื้อเตียงซื้อของกินอร่อยๆและก็เปลี่ยนห้องพักให้ใหญ่ขึ้นพวกเราพักหนึ่งคนหนึ่งห้องถึงแม้ว่าอนาคตเราไม่ต้องเล่นเป็นสามีภรรยากันก็ยังสามารถกลายมาเป็นผู้เช่ากันได้ สายตาของยศพัฒน์นิ่งขรึมเทวิกาเคยชินกับสายตาของยศพัฒน์ที่นิ่งลึกยากจะคาดเดาเขาพูดได้ฉันจะรอของรางวัลจากเธอซื้อเสื้อผ้าให้ ไม่ใช่สามีภรรยากัน เธอคิดว่าเธอแต่งงานกับเขายังจะหย่าได้หรือไง ฝันไปเถอะ แน่นอนว่าคำพูดแบบนี้ยศพัฒน์ไม่มีทางพูดออกมา วันนี้ทั้งคืนในฝันของเทวิกามีแต่รอยยิ้ม ไม่ เธอเข้าใจว่าตัวเองกำลังฝันถึงได้มีรีดเดอร์เศรษฐีให้ของขวัญเธอ เมื่อตื่นขึ้นมาระหว่างคืนสิ่งแรกที่เธอทำคือเปิดอินเทอร์เน็ตดูงานเขียนของตัวเองมองดูจำนวนของขวัญที่มากกว่าเมื่อวานเยอะมากยังดีไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ทำให้เธอตกใจขนาดนั้น กัดนิ้วมือเบาๆ รู้สึกเจ็บ ที่แท้เธอไม่ได้ฝันไปเธอรวยแล้วจริงสินะ ไม่นานนักงานเขียนของเธอก็ครองอันดับของขวัญมากสุดในเว็บ ยศพัฒน์ทำข้าวเช้าเสร็จแล้ว เห็นเทวิกาออกมาเขาวางผ้ากันเปื้อนลงพลางเรียกเธอที่รักข้าวเช้าเสร็จแล้วเป็นของที่เธอชอบทั้งนั้น พี่พัฒน์พี่ไม่ต้องเรียกฉันที่รักแล้วตอนนี้พ่อแม่ฉันไม่อยู่พวกเราไม่จำเป็นต้องแสดงแล้ว เทวิกาเดินมามองข้าวเช้าหลากหลายต่างก็เป็นของที่เธอชอบกิน แค่เพียงกลับมาพบครอบครัวเธอเพียงครั้งเดียวพี่พัฒน์ก็รู้สิ่งที่เธอชอบกินแล้ว อืม เป็นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนและช่างใส่ใจเสียจริง เธอหยิบตะเกียบขึ้นมาตักเกี๊ยวกุ้งกิน เนื้อกุ้งเป็นกุ้งสดหรอ เทวิกาเปิดร้านกาแฟพอมีความรู้เรื่องอาการอยู่บ้างชิมกุ้งตัวเดียวก็รู้ว่ากุ้งนี้สดหรือไม่ อืมฉันไปซื้อกุ้งสดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งแต่เช้าแล้ว พี่พัดพี่ตื่นแต่เช้าเลยหรอ นึกถึงเรื่องเมื่อวันที่เธอให้เขานอนที่ห้องรับแขกแถมยังให้เขานอนที่พื้นเธอพูดอย่างรู้สึกผิดพี่พัดวันนี้ฉันจะไปซื้อเตียงมาให้พี่ เธอจะขอยืมเงินพี่ชายก่อนเล็กน้อยเดือนหน้าค่อยคืนพี่ชายยังไงซะเธอก็รวยแล้ว หลังจากได้รับเงินจำนวนนั้นแม้แต่หนี้ที่เธอมียังใช้หมดได้ ฉันตื่นมาตามปกติถ้าเธอยังไม่มีก็ไม่ต้องรีบร้อนช่วงนี้อากาศร้อนนอนพื้นก็เย็นสบายดี เทวิกาเหอะออกมาก็คงเย็นสบายแหละนะ แต่ว่าเตียงยังคงต้องซื้อ สองสามีภรรยากินมื้อเช้าเสร็จเทวิกาไม่ได้รีบร้อนเปิดร้าน ร้านกาแฟของเธอปกติจะเปิดช่วงเช้าเก้าโมง ยศพัฒน์มีประชุมสำคัญช่วงเช้าเมื่อวันเขาเลื่อนทุกอย่างเพื่อไปจดทะเบียนสมรสกับเทวิกาจึงให้เลขาเลื่อนประชุมออกไปเกรงว่าวันนี้คงเลื่อนอีกไม่ได้แล้ว ถึงแม้เขาจะไม่เต็มใจไปก็ยังต้องไปพร้อมสายตาของเทวิกาที่ส่งไปทำงาน บี เอ เอ็ม Group เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมือง Access ทำหลากหลายอย่างในทางกลับกันอะไรที่สามารถทำเงินได้ บี เอ เอ็ม Group ก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมบางอย่างช่วงแรกอาจขาดทุนแต่นานๆเข้าก็จะประสบความสำเร็จก็จะกลับมาทำกำไรได้มากมาย นี่เป็นเพราะผู้จัดการของ บี เอ เอ็ม Group มีความรู้รอบด้าน ห้องทำงานในอาคารสูงใหญ่ แปดสิบแปด ชั้น เหมือนดั่งหอไข่มุกที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง Access ย่านการค้า ตำแหน่งคือผู้จัดการของ บี เอ เอ็ม Group คุณชายใหญ่ของตระกูลอริยชัยกุลยศขี่จักรยานมาปรากฏตัวหน้าบริษัททำให้คนจำนวนมากตกตะลึง ใบหน้ามีความสุขมาพร้อมกับรอยยิ้มของยศพัฒน์เหมือนกำลังฮัมเพลงเพลิดเพลินไม่ทันสังเกตสายตาที่แปลกประหลาดของผู้คนรอบตัวเขาขี่จักรยานเข้ามาในบริษัท เป็นคุณพัฒน์ใช่ไหม ฉันตาฝาดหรือเปล่า พระเจ้าคุณพัฒน์ขี่จักรยานมาทำงานเมือง Access รถติดถึงขนาดนี้แล้วหรือไง ช่วงเวลาทำงานมักจะเจอรถติดได้บ่อยครั้ง ช่วงเวลารถติดคนที่ขี่จักรยานหรือขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะกลายเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุด ไม่ว่าคุณจะซื้อรถราคาหลายสิบพันล้านเวลารถติดก็สู้จักรยานคันเดียวไม่ได้ ฉันตัดสินใจแล้วพรุ่งนี้ฉันจะขี่จักรยานมาทำงานแถมได้ออกกำลังกายไปในตัวลดน้ำหนักกันเถอะ ฉันไม่มีจักรยานอะ ต้องซื้อบ้างแล้ว คุณพัฒน์ก็ยังขี่จักรยานมาทำงานเลย ยศพัฒน์ไม่รู้ว่าที่ตัวเองแกล้งจนต่อหน้าเทวิกาขี่จักรยานมาทำงานทำให้พนักงานทั้งหลายจะซื้อตาม กลับมาถึงห้องทำงานของตัวเองยศพัฒน์เปลี่ยนสีหน้ามาจริงจังและเย็นชา อินทัชเคาะประตูเข้ามา เขาเป็นหัวหน้าผู้ช่วยพิเศษและยังเป็นเพื่อนเขา คนที่แต่งงานแล้วก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อินทัชหยิบเอกสารเดินเข้ามาวางเอกสารไว้ตรงหน้ายศพัฒน์พูดล้อยศพัฒน์คุณพัฒน์ตกหลุมรักกับนักเขียนความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ ยศพัฒน์หยิบเอกสารมาดูตอบกลับนิ่งๆถามคนอื่นไม่เท่าตัวเองลองลิ้มรสดู อินทัชหัวเราะและพูดไม่ใช่เพราะฉันไม่รู้จักนักเขียนหรือไงล่ะไม่อย่างนั้นนายให้ภรรยาของประธานแนะนำฉันสักคน บริษัทลูกของ บี เอ เอ็ม Group มีที่เกี่ยวข้องกับเว็บออนไลน์อยู่นายไปหาคนที่รับผิดชอบให้เขาแนะนำนักเขียนสาวๆให้สักคนเขายินดีรับใช้นายอย่างดีนี่ คนรับผิดชอบของบริษัทลูกมาที่แผนกพบอินทัชที่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยพิเศษของประธานเขาพยายามดูแลอย่างสุดความสามารถ อินทัชภักดีต่อยศพัฒน์อยู่ที่บริษัทก็เป็นคนที่ยุติธรรมไม่เห็นแก่ตัวไม่มีใครสามารถติดสินบนเขาได้ อินทัชหัวเราะฮ่าฮ่าเอาเถอะฉันมันคนหยาบคายคงไม่รบกวนพวกปัญญาชนแล้ว พอคิดดูแล้วทำไมอยู่ดีๆนายถึงได้แต่งงานกระทันหันล่ะแถมไม่ยอมให้พวกเราแพร่กระจายข่าวออกไปด้วยนี่มันแต่งงานลับหรอ นึกถึงหญิงสาวหลายคนที่หลงรักและแอบรักยศพัฒน์อินทัชก็พอเข้าใจสาเหตุที่ยศพัฒน์แต่งงานแบบลับๆกลัวว่าพวกหญิงสาวเหล่านั้นจะไปรบกวนภรรยานักเขียนแสนสวยของเขาสินะ วันนี้นายพูดมาเหลือเกิน ยศพัฒน์ดูเอกสารเสร็จก็เซ็นไปบนเอกสารหลังจากปั๊มเสร็จก็ส่งคืนอินทัชไปซะ ฉันต้องไปประชุมต่อ อินทัชรับเอกสารมามองดูดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรยิ้มและพูดภรรยานักเขียนน้อยของนายคนนี้นายดูจะปกป้องไว้อย่างมิดชิดเสียจริงแม้แต่ฉันอยากรู้สักนิดยังไม่ยอมนายไปประชุมฉันก็ไม่ใช่ต้องประชุมด้วยหรือไง พูดอย่างกับฉันว่างมากนักแหละ ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยพิเศษของยศพัฒน์ยศพัฒน์ยุ่งมากเท่าไรเขาก็ยุ่งมากเท่านั้น คนอื่นต่างอิจฉาเขาที่ได้รับความไว้ใจจากยศพัฒน์แถมยังได้เงินเดือนที่สูงรายรับของเขาหนึ่งปียังสูงกว่าบริษัทระดับกลางบางที่แต่กลับไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดนี้เขาต้องเสียเหงื่อไปมากเท่าไรพยายามมากขนาดไหนทั้งวันทั้งคืนคอยรับใช้และทำหน้าที่แทนยศพัฒน์ถึงได้มา อินทัชเด็กกว่ายศพัฒน์ปีหนึ่งปีนั้นเขาเพิ่งจะจบก็ถูกรุ่นพี่คนนี้ลากเขามาที่ บี เอ เอ็ม กรุ๊ป จากนั้นก็ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่ออัปเกรดถึงจะมาถึงตำแหน่งผู้ช่วยพิเศษคนคนเดียวดูแลคนนับหมื่น นี่ก็ยุ่งเหมือนลาที่โดนทรมาน ยี่สิบแปด แล้วยังคงโสดอยู่มองดูภาพประธานมีความรักและแต่งงาน